สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechHangOut TV Channel นะครับอยู่ผมแอดมินแม็กโมริจินะครับสำหรับ smartphone ที่เพื่อนๆกำลังมองเห็นอยู่นี้คือเจ้า Xiaomi Mi หก นะครับก็หลายคนอาจจะได้ดูรีวิวในแบบของ Channel ต่างๆไปแล้วนะครับแต่เรามาลองดูรีวิวในแบบของ TechHangOut TV Channel กันดีกว่าว่า รุ่นนี้มันจะมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังรอคอยเครื่องศูนย์อยู่อ่ายังจะรอคอยกันหรือเปล่านะครับก่อนจะชมรีวิวของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน TechHangOut TV ทุกคนด้วยนะครับ ก่อนจะชมรีวิวก่อนอื่นเราต้องมาเริ่มแกะกล่องกันนะครับ Xiaomi Mi หก จะมาพร้อมกับกล่องลักษณะสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีคำว่าหกร้อยหกสิบสี่กิก ด้านหน้าจะมีคำว่ามี่นะครับ ด้านซ้ายจะมีโลโก้ภาษาจีน แล้วก็ด้านหลังด้านล่างจะมีบอกในเรื่องของสีของตัวเครื่องมาให้ด้วยนะครับ พอเราแกะออกมาก็จะเห็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับผม แต่ว่าทางทีมงานได้เอาออกมารีวิวได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับผมนะฮะ พอเราแกะออกมาจะเห็นในส่วนของ อ่าสมุดคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเคสมาให้นะครับนะครับ เคสก็จะเป็นในลักษณะของแบบเคสนิ่มๆนะครับผมก็ไม่ได้กันตัวเครื่องอะไรมากมายนะครับ แต่ข้อดีของเคสนิ่มๆตัวนี้มันจะเป็นสีออกดำๆหน่อยนะฮะ พอเราประกบเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ย มันจะทำให้ตัวเครื่องไม่ลื่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราใช้งานแบบในลักษณะที่ไม่ใส่เคสเนี่ยเครื่องมันจะลื่นแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างหนักมากๆนะครับ ก็เคสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมกันกระแทกได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะในส่วนของ accessory นะครับพอเราดึงออกมาก็จะเห็นในส่วนของสายอะแดปเตอร์นะครับเป็น ยู เอส บี Type C สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีความยาวอยู่ประมาณหนึ่งเมตร ได้นะครับ เมตรกว่าๆได้ มีตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงนี้จะเป็นตัวแปลงอ่าหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ อะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับอะแดปเตอร์จะเป็นทรงสีขาวๆนะครับผมก็จะเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ในรูปแบบของการแพ็คกล่องมาก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ แต่เพื่อนๆที่ชอบสะสมกล่องก็หาพลาสติกมาหุ้มนิดนึง เพราะว่ากล่องเป็นสีขาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะดำง่ายมากๆนะครับผมนะฮะ แกะกล่องไปแล้วนะครับ เรามาชมรายละเอียดของตัวเครื่อง Mi หก กันบ้างนะครับ Mi หก จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้าจุดหนึ่งห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ อ่า Full เอช ดี นะครับ มีค่า พี พี ไอ สีอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด พี พี ไอ นะ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าจะมีในส่วนของกล้องความละเอียด แปด ล้านด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านขวาของกล้องจะมาพร้อมกับลำโพงสำหรับฟังเสียงสนทนา แล้วก็จะเป็นลำโพงตัวที่สองด้วยนะครับ ด้านขวาของลำโพงจะเป็นในส่วนของไฟแจ้งเตือนสถานะด้วยนะครับ ด้านล่างจะมาพร้อมกับปุ่ม Soft Key นะครับ มีส่วนของปุ่ม Back อยู่ด้านขวานะครับ ปุ่ม Home อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีส่วนของการ Gear Up อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงปุ่ม Home เนี่ยจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่จดจำได้สูงสุดห้าลายนิ้วมือนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะสามารถมันจะใช้งานได้ช้ามากนะครับ ก็สแกนลายนิ้วมือได้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ จะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลอง จิ้มให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ โอเค จิ้มไปเลยนะจ๊ะ โอเคแป๊บนึงนะครับผมไว้ในส่วนของเข็มก่อน นะครับก็จะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมแบบนาโนซิมสองซิมด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่มในส่วนของ micro เอส ดี card ได้นะครับ ตัวนี้จะรองรับ การใช้งานแบบ Full Netcom สี่ ด้วยนะครับ ก็คือ สี่จี ทับ สี่จี นั่นเองนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องจะมาในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงแล้วปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ตรงปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงสามารถกด ค้างไว้เพื่อแคปหน้าจอได้นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วปุ่ม power เนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ มันจะดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ด้านบนจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ ใช้คู่กับแอปพลิเคชันรีโมทคอนโทรลได้นะครับ ด้านล่างจะมาพร้อมกับปุ่มลำโพงสำหรับ ด้านซ้ายจะมาเป็นลำโพงในส่วนของลำโพงพูดคุยนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็ด้านขวาจะเป็นลำโพงสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับ ด้านหลังจะมาพร้อม body ที่เป็นกระจกนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้อง สิบสอง ล้าน สอง ตัวนะครับ มีระบบ โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ สี่ แกนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวแรกนะครับ แล้วก็ค่า เอฟ สองจุดหก กล้องตัวที่สองนะครับผมนะฮะ แล้วก็ด้านล่างจะมีคำว่ามี่สลักไว้ด้วยนะครับ ตรงกล้องจะมีในส่วนของไฟแฟลช แอล อี ดี สอง ดวงด้วยนะครับ เรื่องของงานประกอบถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่าอ่ามันจะมีน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบตัวเครื่องเนี่ยยังมีรูเล็กน้อยนะครับทำให้ฝุ่นเข้าไปได้ง่ายนะครับนะฮะ ชมในส่วนของงานประกอบไปแล้ว ตอนนี้เรามาชมในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ เจ้า Xiaomi Mi หก ตัวนี้นะครับ ผมได้ตัวเครื่องที่เป็น ROM ของ ROM โมจีนมานะครับ ROM โมจีนแบบ global มานะครับ ก็จะมีอ่ามาพร้อมกับ Android เวอร์ชันเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Miui แปด ด้วยนะครับ แต่ ROM ตัวนี้นะครับผมที่ผมใช้งานยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ คงต้องรอ ROM หลักของทาง Xiaomi ปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าทางร้านผมได้สอบถามแล้วเขาบอกว่าถ้ามาก็จะสามารถ อ่ามาลงได้ฟรีเลยนะครับผม แล้วก็ตัว ROM ตัวนี้จะมาพร้อมกับคลังธีมด้วยนะครับผมนะครับมีคลังธีมให้โหลดฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าตั้งค่าก็จะมี ลูกเล่นต่างๆมาให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมสำหรับหน้าตั้งค่านะฮะ นะครับ โอเคนะครับปุ๊บก็จะมีในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ก็คือคล้ายๆกับการเปิดแอปพลิเคชัน ก็คือซ่อนแอปอันแรกนะครับ ก็คือ เอาไว้แบบสำหรับว่า เราใช้งานก็ไม่ให้มันมีแอปอะไรเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานหน้าที่สองด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักของเรานะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของต่อไปกันบ้างนะครับโอเคมีในส่วนของการโคลนแอปด้วยนะครับตอนนี้ เราสามารถเล่น Facebook ได้สอง Account พร้อมกันในเครื่องเดียวหรือว่าในส่วนของ ไลน์ แล้วก็ในส่วนของ แอปพลิเคชันต่างๆพวกกงพวกเกมอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เคยลองทดสอบเกมนะเพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆนะแต่ว่าที่ผมทดสอบก็คือในส่วนของ ไลน์ แล้วก็ในส่วนของ Facebook เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับคือเราไม่ต้องไปพกโทรศัพท์สองเครื่องเราสามารถเล่น ไลน์ ได้สอง ไอ ดี พร้อมๆกันด้วยค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับ ROM ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับก็ค่อนข้างติดมือแต่ว่ายังมีบั๊กอยู่นะครับคงต้องรอ ROM จริงของเขานะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะฮะมีในส่วนของอ่า Mi Manager มาด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเคลียร์ค่าแอปต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปโหลดอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมตอนนี้นะครับจะมาพร้อมกับภาษาไทยอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ภาษาไทยเหมือนกับเครื่องศูนย์เลยแล้วก็จะมีพร้อมกับอ่า AnTuTu Benchmark อยู่ที่หนึ่งคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับถ้าเพื่อนๆ test อาจจะได้เยอะกว่าผมนะเพราะว่าผม test แค่ครั้งเดียวเราก็ไม่ได้เปิดโหมดอะไรด้วยนะครับผมมีในส่วนของ ซี พี ยู C ที่ อ่าบอกในส่วนของรายละเอียดต่างๆไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันว่าตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมา test พร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะ หลายหลายคนอาจจะงงนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้แล้วผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับตัวนี้จะเป็น ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เอาไว้เช็คในส่วนของหน่วยความจำนะครับหรือว่า ยู เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับ ยู เอฟ เอ็กซ์ อะไรบ้างนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะฮะเสร็จแล้วเรามาดูดีกว่าตัวนี้นะครับผมตัวที่ผมได้มา Mi หก ตัวนี้จะมาพร้อมกับ ยู เอฟ เอฟ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับผมก็โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของรุ่นนี้นะครับผมนะฮะก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับความลื่นไหลก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ว่ายังมีบั๊กบ้างนะครับเครื่องยัง restart แล้วก็ อ่ามีในส่วนของค้างบ้างก็เป็นที่ ROM ตัวนี้นะครับผมเราก็คงจะต้อง ROM เรา ROM ตัวใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเต็มๆให้ชมนะครับว่าหลังจากลง ROM แท้ๆแล้วเป็นไงบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าแอปพลิเคชันรีโมทคอนโทรลที่เราสามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูในส่วนต่างๆไปแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังคู่ สิบสอง ล้านนะครับ ตัวแรกจะมีค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็จะมีระบบ โอ ไอ เอส กันสั่นแบบ สี่ แกน แล้วก็ตัวที่สองจะมีค่า f สองจุดหก ด้วยนะครับผมนะฮะ ยู ไอ กล้องก็ไม่มีอะไรบ้างนะฮะ ก็คล้ายๆกับรุ่นก่อนๆของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย จะออกเป็นในแนวของ iPhone เจ็ด นะฮะ ก็คือจะไม่มีรูปแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เบลอภาพออกมาได้ค่อนข้างที่อยู่ในระดับโอเคนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Xiaomi Mi หก แล้วนะครับ ผมว่า Xiaomi Mi หก ยังทำในส่วนของซอฟต์แวร์กล้องแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ดีกว่านะครับ ตอนที่เรากดถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเราก็สามารถกดชดเชยแสงได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถมาปรับในส่วนของค่า F ได้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการซูมภาพนะครับ ได้สูงสุดถึงอ่า สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็นะครับภาพทำออกมาได้ ถ้าเรามองเผินๆก็จะออกมาคมนะครับ แต่ว่าถ้าเราซูมดีๆก็จะมีน้อยพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวไงผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปให้สามารถไปเปิดดูได้เลยนะครับ มีในส่วนของฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับในโหมดต่างๆได้นะครับ นะฮะ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆให้เราใช้นะ มีการเบลอในส่วนของสิ่งที่เราต้องการด้วยนะครับ มีในส่วนของโหมดนะครับ โหมดก็จะมีพาโนรามานะครับ การถ่ายภาพต่างๆมาให้นะฮะ แล้วก็จะมีในโหมดของการถ่ายภาพแบบกำหนดเองนะฮะ แต่สิ่งที่เป็นจุดด้อยของ Xiaomi นี่คือในส่วนของกล้องนะครับ โหมดโปรกล้องเขายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ปรับ speed shutter ได้น้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่า ไอ เอส โอ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการปรับภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ นะแล้วก็เป็นในส่วนของการปรับชัตเตอร์นะครับ ปรับได้น้อยนิดนึงนะครับ ก็ไม่ค่อยถือว่าโอเคเท่าไหร่นะครับ มีในส่วนของการปรับ ไอ เอส โอ แล้วก็ปรับในส่วนของการถ่ายภาพแบบ อ่า ให้มันเป็นแบบวายขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีในส่วนของการถ่ายภาพประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะ นะฮะ ครับ มีส่วนของการตั้งค่าต่างๆมาให้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีส่วนของการตั้งค่าประมาณนี้เลยนะฮะ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการเปิดแบบอัตราส่วนภาพให้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะฮะ นะฮะ กล้องผมถือว่ายังทำออกมาได้ไม่ดีนะ ในส่วนของโหมดโปรนะฮะ มีในการถ่ายภาพแบบ slow motion แล้วก็โหมดแบบ time lapse มาให้ด้วยนะครับ นะฮะ สำหรับการถ่ายภาพแบบวิดีโอนะครับผมนะฮะ การตั้งภาพตั้งค่าก็ประมาณนี้นะฮะ มีการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค Full เอช ดี ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับผมนะฮะ เนี่ยฮะ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ROM ที่เป็น ROM แท้ๆของเขาจะเป็นต่างจากนี้มากหรือเปล่านะครับสำหรับกล้องหน้า แปด ล้านนะครับ ก็จะมาในส่วนของการถ่ายภาพต่างๆมาให้นะฮะ กล้องก็คล้ายๆกับ ความละเอียดหรือว่ารูปที่ได้คล้ายกับทาง mimix นะครับ ก็ไม่ได้ ถ้าเทียบกับ smartphone ใน rate ราคาเดียวกันผมถือว่ายังด้อยอยู่นะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับผมนะฮะ นะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ รุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเรามาดูในส่วนของการถ่ายภาพวิดีโอกันบ้างดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นไงนะผมมีเปรียบเทียบระหว่าง Huawei พี สิบ แล้วก็รุ่นนี้ด้วยนะครับเรามาชมกันเลยเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TechHangOut TV ทุกคนนะครับตอนนี้เราจะมาทำการทดสอบสอง smartphone กล้องคู่นะครับ เป็น Huawei พี สิบ แล้วก็ Xiaomi Mi Mix นะครับ ว่าเวลาการถ่ายภาพ วิดีโอนะครับช่องที่จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะตรงนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ครับ เรามาลองเดินถ่ายกันนะครับ ถ่ายย้อนแสงดูนะครับ อันนี้ถ่ายแบบไม่โฟกัสนะครับ เรามาเดินถ่ายดูนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TechHangOut TV Channel ทุกคนนะครับตอนนี้ผมจะมาทำการทดสอบนะครับ smartphone สองกล้องคู่นะครับก็คือเจ้า Xiaomi Mi หก นะครับแล้วก็ Huawei พี สิบ นะครับสำหรับ Huawei พี สิบ นะจะมาพร้อมกับค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับแล้วก็ Huawei อ่าอ่า Xiaomi Mi หกเนี่ยจะมาพร้อมกับค่า F หนึ่งจุดแปด นะเรามาดูว่าสอง smartphone กล้องนี้อ่ากล้องคู่สองตัวนี้นะครับ แบรนด์ไหนจะถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนออกมาได้ดีกว่ากันนะครับอันนี้ผมไม่ได้กดจุดนะฮะอันนี้เราเรามาเดิน ชมกันเลยนะฮะ นะครับผมก็ตอนนี้ เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับอยู่ที่หน้า เอ็ม บี เค เลยนะครับ นี่เรามาลองชม สีของต้นไม้กันนะครับ นี่ก็คือสีของ ศาลพระภูมิตายายนะฮะ ลองเดินชมกันเลยดีกว่าว่า รุ่นไหนจะถ่ายวิวออกมาได้เจ๋งกันนะฮะ มีลมเล็กน้อยนะครับ
ผมบอกได้เลยนะว่าตอนนี้ที่ผมมองเนี่ยคือ ผมมองว่าmi หกถ่ายวิดีโอได้ดีกว่า หัวเว่ยนะครับ เราลองมาเดินกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือสถานะแสงน้อยเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ ผมมองว่า Xiaomi Mi หก ถ่ายวิดีโอได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าความ smooth หรือว่า เวลาเราที่ปัดกล้องเนี่ยทาง Xiaomi Mi หกเอ่อ Mi หกขออภัยครับ มันไม่ค่อยหน่วงนะฮะ แล้วก็ภาพที่ออกมาจากหน้าหน้าอ่าหน้าจอเนี่ย คือค่อนข้างที่จะนิ่งจริงๆเลยนะฮะ
เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเอาภาพเปรียบเทียบสองรุ่นนี้มาให้ชมนะครับ mi หกนะครับถ้าเทียบกับ smartphone กล้องคู่ด้วยกันเนี่ยถือว่าการถ่ายภาพวิดีโอทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สีที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ คมแล้วก็ภาพที่ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แต่ ติดอย่างหนึ่งคือ white balance สีนะครับมันค่อนข้างที่จะเพี้ยนนะครับ นิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเทียบภาพถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวไงผมจะทำรีวิวเต็มๆไว้ให้ใน แฟนเพจเทงเอานะครับระหว่าง mi หกกับ พี สิบ แล้วเพื่อนๆสามารถไปชมได้นะครับว่าสองรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับกล้องคู่จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าเทียบกับ Xiaomi รุ่นก่อนๆก็ถือว่า mi หกพัฒนาออกมาได้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ ชมในส่วนต่างๆไปแล้วนะครับเรามาชมในส่วนของการทดสอบในเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงหน้าจอรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากรุ่นก่อนนะครับหน้าจอแบบ Full เอช ดี แล้วก็ค่า พี พี ไอ สีก็ค่อนข้างสูงภาพก็ค่อนข้างออกมาคมเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราฟังเสียงผ่านลำโพงแล้วก็หูฟังจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาลองชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ เรื่องของเสียงนะครับผมก็เจ้า Mi หกเนี่ยถือว่าพัฒนาออกมาจากรุ่น Xiaomi ด้วยกันพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงคู่ที่มีเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำออกมาชัดเจนนะครับมิติเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับติดอย่างเดียวคือเสียงมันค่อนข้างเบานะครับถ้าเราเทียบกับ smartphone ที่เป็น เรือธงด้วยกันอย่าง Huawei พี สิบ เนี่ยเสียงรุ่นนี้ Huawei พี สิบ ยังดังกว่ารุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเราเทียบ smartphone ที่เป็นลำโพงคู่อย่าง เอช ที ซี U Ultra เนี่ยรุ่นนี้ถือว่าจะมีแรงขับค่อนข้างน้อยกว่า เอช ที ซี U Ultra แล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างเบานะครับในส่วนของเสียงผ่านหูฟังรุ่นนี้ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับอยู่ที่หูฟังเพื่อนๆด้วยนะครับก็การตัดพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรออกไปก็ไม่ได้มี ผลอะไรต่อตัวเครื่องมากนะครับแล้วก็ตอนนี้มันแค่กันละอองน้ำเฉยๆก็ถือว่าเสียดายมากๆระหว่างการตัดพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรออกไปนะฮะ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ Mi หกเนี่ยถือว่าเป็น smartphone ที่สเปคค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตประมวลผลอย่าง Snapdragon แปดสามห้า นะครับแล้วก็ จี พี ยู ประมวลผลเกมอย่าง Adreno ห้าสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็จะมีแรมมาขนาด หกกิกะไบต์นะครับแล้วก็ความจำเครื่องที่อยู่ที่ หกสิบสี่กิกะไบต์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นเกมได้ลื่นมากๆนะครับแล้วก็การ์ดจอเกมเขาค่อนข้างดีแล้วก็เกมไม่มีกระตุกแล้วก็ไม่มีทิฏฐิเลยนะครับผมนะในส่วนของแบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อย กว่ามิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ค่อนข้างที่จะยาวนานมากนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นอะไรก็อยู่ไว้ทั้งวันนะครับแต่ถ้าเล่นเกมก็ปกติแล้วก็ถือว่า ลดก็ไม่ได้ลดเร็วอะไรมากมายนะครับในส่วนของความร้อนนะครับผมก็ถือว่า มีความร้อนค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ถ้าเทียบกับ Huawei พี สิบ แล้วไม่ร้อนเท่า Huawei พี สิบ นะครับแต่บอดี้กระจกเขาข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันระบายความร้อนได้ช้ากว่าอลูมิเนียมนะครับก็ถือว่าเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้ละกันนะครับผมนะฮะ ในส่วนของลำโพงคู่ที่ได้มาเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับมีมิติเสียงสูงต่ำเพื่อนๆชอบแน่นอนนะครับผม นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ นะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับใช้เวลาชาร์จแบต ตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ ที่แถมมาเนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จแบตประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับถึงว่าจะเต็มร้อยนะครับแต่ถ้าอนาคตนะครับมีหัวชาร์จแบบ สี่จุดศูนย์ ออกมาก็สบายๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วเรามาชมกันเลยดีกว่าว่ารุ่นนี้เล่นเกมรอบจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าเล่นเกมผมให้ผ่านเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะ เห็นมีหลายๆคนนะครับ inbox มาถามว่าจับสัญญาณ จี พี เอส เป็นยังไงบ้างนะครับรุ่นนี้ถ้าเทียบกับ Xiaomi Mi ห้า หรือว่าตัวก่อนๆของ Xiaomi เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เดียวกันนะครับก็อาจจะเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากนะครับถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับการจับ จี พี เอส ก็อยู่ในระดับที่พอใช้นะครับผมแต่เล่นเกมเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับรุ่นนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรีวิว Xiaomi Mi หก นะครับในแบบของ TechHangOut ที วี Channel นะครับเพื่อนๆที่กำลังสนใจแล้วนี้ โดนใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะครับสำหรับ Xiaomi Mi หก นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุป จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยให้ฟังนะครับ Xiaomi Mi หก แล้วนะครับคือเป็น smartphone ที่ลงตัวในเรื่องของการเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบในส่วนของโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าสเปคค่อนข้างที่จะเหลือกินแล้วก็เหลือใช้มากๆนะครับในส่วนของงานประกอบถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าติดอย่างเดียวคืออ่ามันตรงปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงแล้วปุ่ม power เนี่ยมันอาจจะหลวมไปเล็กน้อยนะครับการถ่ายภาพวิดีโอถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ลำโพงคู่ของเขาเนี่ยถือว่ามีเสียงมิติเสียงค่อนข้างที่จะลงตัวแต่ว่าอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับในส่วนของจุดด้อยที่ผมเห็นเลยก็คือในการเรื่องของการตัดพอร์ตหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรถือว่ายังทำออกมาได้ไม่รู้ว่าจะตัดทำไมนะฮะก็คือมันไม่ได้มีผลดีต่อการใช้งานนะครับเสียงที่ได้ก็ผ่านหูฟังก็อยู่ในระดับที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับในส่วนของกล้องคู่นะครับโหมดถ่ายภาพออกมาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ น้ำหนักตัวเครื่องค่อนข้างเยอะแล้วก็ลื่นมากๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันค่อนข้างร้อนแล้วก็ระบายช้ามากๆนะครับในส่วนของปุ่ม Finger Scan หรือว่า Sensor Finger Scan นี่ถือว่ารุ่นนี้ยังทำออกมาได้ไม่ดีนะครับสแกนลายนิ้วมือค่อนข้างช้าแล้วก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับสำหรับรีวิวเต็มๆอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเพื่อนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ